แต่เวลาพอจะออกมาทำงานเนี้ยจะต้องฝากไส้ไว้
ฮะ
ตัดไส้
ที่บ้าน
เหรอ
ที่บ้าน
ทำไมไม่เอาหัวไปด้วยล่ะเอาเอา
ใช่ ว้าย หนูว่าหนูเป็นปอบแล้วนะพี่ว่าหนูเป็นกระสือเป็นหนักกว่าเดิมอีก
เห็นทุก เห็นทุกปีกำลังไม่เคยตก
ค่ะ
สอนเต้นให้เด็กๆโอ้
ค่ะ
ใช่
โหอาสยามไปทั้งค่าย
ครับ
ประมาณนั้นนอกค่ายก็รับหมดค่ะ
รอบค่ายก็รับ
ค่ะขอให้มันเป็นเงินรับหมดทุกอย่างนะคะวันนี้ก็ดีใจจริงๆนะคะได้มาทำบุญกับญาติๆก็เมื่อกี้อย่างที่บอกค่ะ
ครับ
ฮะ
โอ้
อ้าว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 เฮ้ยเพื่อน
โอ้
เพื่อน
ไปแล้วพี่
อ๋อเขานอนนอนฟังนอนฟัง
อ๋อเขาเขาเขาเมาท่าเต้นปิ๋มไงเห็นปิ๋มเต้นกันนี้กูตายดีกว่า
อ๋อ
บอก
น่ารักจริงๆ
ท่าเต้นแบบโอ้โหสุดยอดพริ้วสุดยอดทั้งความแข็งแกร่งแข็งแรง
ค่ะ ทำได้ขนาดนี้เพราะพลังบุญ
พลังบุญ
ใครอยากทำได้แบบนี้ใครอยากที่จะแข็งแรงแบบนี้ต้องทำบุญเยอะๆ
ทำบุญเยอะๆ
อ่าถูกต้องครับ
นะคะทำบุญเยอะๆแล้วก็ยิ่งวันนี้นะคะเรามาทำบุญกันเพื่อนนำรายได้ทั้งหมดที่ได้วันนี้ไปทำอะไรคะพี่
ทางโน้นครับ
ไปส่งมอบอาคารเรียนแล้วก็ซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติมให้กับโรงเรียนท่าสมอโคกสมบูรณ์นะครับที่ตำบลม่วงอำเภอมหาชนะชัยจังหวัด
ค่ะ
ยะโส
ยโส
โอ
ธร
ธร
ใช
นะครับ
่
้
เพราะว่าหลายๆที่เราไปมาแล้วเหนือเราก็ไป
นะ
ค่ะ
แล้วภาคใต้เราก็ไปแล้วอีสานก็ไปภาคกลางเราก็ไปนะครับ
เออ
ค่ะ
เราก็ทำให้เสร็จน้องๆจากอาคารชั้นเดียวแล้วก็ยกให้เป็นมาเป็นสองชั้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะกั้นห้องเรียนจากแต่ก่อนมีสามห้องผุๆก็กลายเป็นหกห้องเรียนอย่างดี
โอ้ดีมาก
ค่ะ
นะครับ
ก็ถือได้ว่าไว้ทำก็ทำบุญด้วยกัน
จากจากเริ่มต้น
ครับ
นะคะ
เป็นอาคารซึ่งมันเราไปเห็นแล้วเรารู้สึกว่าโอ้สงสารเด็กๆจังเลย
ค่ะ
คือมันอาคารผุ
ใช่ครับ
ค่ะ
อาคารผุๆ
แล้วทีนี้ว่าตอนแรกเลยกะว่าเหมือนว่าจะรื้อและสร้างใหม่ซึ่ง
อืม
ไม่มีงบ
มันเกินกำลัง
ค่ะ
ไม่มีงบเลยใช่
พวกเราไปก็เลยใช้วิธีดีดอาคารขึ้นครับ
ค่ะ
ดีราคาขึ้น
จากชั้นเดียวเป็นสองชั้นแล้วก็
ค่ะ ญาติญาติที่นี่เห็นตรงไหนกันดารโรงเรียนไหนก็แจ้งไว้ได้นะ
บูรณะใหม่ ครับ
ครับ
คะเผื่อเรามีพลังกำลังกันก็จะไปช่วยเหลือกัน
อ่าเราก็จะช่วยกันตามกำลังของกลุ่มเรา
ตามกำลังตามกำลังที่เราพอที่จะทำได้
อ่าถูกต้องครับเราเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับซึ่งเป็นการรวมกันของคนบันเทิงในหลาย
ใช่
ค่ะ
หลากหลายสาขานะครับ
ครับ จากพี่ๆนักข่าว
ค่ะ
อ่านัก
อ่า
ศิลปินนักร้อง
ศิลปิน
นักร้องคนเขียนเพลงคนแต่งเพลงนี่
ค่ะ เบื้องหน้าและเบื้องหลังทุกคน
เบื้องหน้าและเบื้องหลังรวมกัน
นะคะมารวมกันรวมตัวกันแล้วก็รวมพลังกัน
ใช่ครับ
นักเขียนนักการ์ตูนด้วยนักออกแบบด้วยนะครับรวมกัน
ทำบุญ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอืมแล้วเดี๋ยว
สามปีฮะ
สัมมปิ
เดี๋ยวเราจะไปทำบุญกันวันที่ยี่สิบใช่ไหมคะ
อ่า ยี่สิบกับยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบ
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 สองวัน
แล้วก็ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นี้
เนี่ยเราจะไปร่วมบริจาคเลือดด้วยนะ
ค่ะ
เราจะไปร่วมเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษ
ค่ะ
อำเภอวังหินเนาะ
บริจาคเลือดนะครับที่อำเภอ
วังหินครับ
วังหินและพี่น้องใกล้เคียงก็จะเป็นอำเภอเมืองอำเภอขู่ขันก็จะมาร่วมกันบริจาคเลือด
ค่ะ ค่ะ
การให้เลือดเป็นทาน
ใช่ค่ะ
ให้อวัยวะเป็นทาน พระพุทธเจ้าท่านทรงสรรเสริญไว้เป็นอานิสงส์ใหญ่
เรียกว่าเขาเรียกว่าว่า ให้ชีวิต
ให้ชีวิตให้บุญใหญ่
เป็นบุญที่ใหญ่มากๆเรายังไม่มีโอกาสที่จะให้ขนาดนั้นวันนี้เรามา
ครับ ครับ มาร่วมกัน
ร่วมกันเล็กๆน้อยๆบาทหนึ่งสลึงหนึ่งก็ถือว่าทำบุญแล้ว
ครับ ใช่ครับ
นะคะ
แล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ด
อ๋อพี่เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้เขานอนเขาเก็บแรงไงเขาเก็บแรงไว้ขนของไง
เอาแรงไปขนของ ครับใช่
เออว่าเขาไม่ได้นะเขาต้องเก็บแรงขนของนะ
นี่
เออน่ะเห็นไหมโอ้ เขาก็ทำเป็นชี้ไม้ชี้มือสั่งคนนั้นคนนี้พอตรงมืดๆเขาก็นอนต่อให้เด็กขน
ใช่ เอาเก็บพลังไว้เก็บพลังไว้ใช่ครับแล้วก็วันที่
ประมาณนั้น แล้วของเขิงก็ไม่เอาไปด้วยนะ
เดี๋ยวมาเก็บเดี๋ยวมาเก็บ
เอาเหรออ๋ออ๋ออ๋อ
ยี่สิบเราไปบริจาคเลือดเสร็จวันที่ยี่สิบเอ็ดเราก็จะเดินทางจะมีกลุ่มจักรยานบางกลุ่มนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะโอ้
นี่ตรงมาโลกรับตังรับตังนะครับรวบใส่กล่องเลยนะครับนี่
รับตังค์รับตังค์รับตังค์ทำบุญทำบุญก่อน น่ารักมากเลยพี่
นี่นะครับร่วมทำบุญ
สาธุ แล้วแท็กซี่พี่อยู่ไหนเนี่ย มาอ่ะแล้วพี่ยังไงทำงานหรือเปล่าวันนี้ หาเดินมา ตายแล้วกลับบ้านเมียเมียถามหาเป็นยังไงลูกเต้าเมียไม่มีด้วย
เมียไม่มี อ่าเมีย เมียอยู่บ้านนอกอ่า
อ๋อเมียอยู่บ้านนอกโอ้เป็นโสดนะนี่นะ
ร่วมทำบุญ ร่วมทำบุญกับปิ๋ม
พี่บ้านพี่อยู่ไหน อยู่อีสานอยู่ไส อยู่ไหนคะ อ้าวโอ้ย
<laughs>
อาทำบุญก่อนพี่มา โอ้ยกลัวกลัวกลัวเดี๋ยวแกก็มาหยอดเองแหละแกคนใจบุญ
อ่า มอบ หยอดกล่องได้เลยวันที่ยี่สิบเอ็ดเราก็จะมีขบวนจักรยานจากอำเภอราศีสไลยบางส่วนนะครับก็จะปั่นจักรยาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับปั่นจักรยานจากราศีสไลยนะครับเพื่อไปส่งมอบอาคารเรียนที่ยโสธรในวันนั้นนะครับเราส่งมอบอาคารเรียนเสร็จก็จะมีการ แสดงให้น้องๆเยาวชนที่ยโสธรได้ดูนะครับแล้วก็เสร็จพิธีนะครับ